น้ำตาล เครื่องปรุงที่ให้ความหวานที่เป็นที่นิยม ไม่ว่าจะเป็นปรุงรสตอนทำกับข้าว ปรุงก๋วยเตี๋ยวทำขนมไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ขนมไทย แต่เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่า จริงๆ แล้วน้ำตาลมันมีกี่ประเภท วันนี้ Food Matter จะพาไปเพิ่มเสน่ห์ความอร่อยให้ทุกจาน ด้วยการใช้น้ำตาลให้ถูกชนิดกับน้ำตาล 6 ชนิดที่คนครัวทุกคนควรรู้จัก เริ่มกันที่น้ำตาลอ้อยธรรมชาติ นั่นก็คือน้ำตาลที่ได้ก่อนจะเป็นน้ำตาลทรายขาวผ่านการคัดสรรอ้อยคุณภาพที่ปลูกแบบชีววิธี เริ่มจากน้ำอ้อยมากรองเป็นน้ำอ้อยใส ต้มเคี่ยวปั่นอบแห้ง จนได้เป็นน้ำตาลอ้อยธรรมชาติ 100% สีที่ได้จะเป็นสีน้ำตาลใสๆคล้ายชา น้ำเชื่อมเป็นน้ำตาลที่ผ่านกระบวนการแตกตัวของโมเลกุลน้ำตาลทำให้อยู่ในรูปแบบของเหลวได้โดยไม่กลับมาตกผลึกอีก น้ำตาลทรายที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องปรุงสามัญประจำบ้าน มีลักษณะเป็นสีขาว มีความบริสุทธิ์สูง เป็นการเอาน้ำตาลทรายดิบมาทำเป็นน้ำเชื่อมใส แยกตะกอนผ่านการต้มเคี่ยวปั่นอบแห้ง ได้เป็นผลึกน้ำตาลขนาดเล็กที่มาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวหมดเวลา น้ำตาลทรายแดงให้รสกับกลิ่นที่หอมหวาน และสีที่เข้มจากอ้อยอย่างชัดเจน มีรสที่หวานหอมจากอ้อยมากกว่าน้ำตาลทรายขาว และยังมีความชื้นสูงทำให้บางครั้งจับตัวเป็นก้อน น้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลสดจากจั่นมะพร้าวหรือช่อดอกที่นำมาเคี่ยวและผสมกับน้ำตาลทราย เพื่อให้ขึ้นรูปง่ายไม่เหลวจนเกินไป จึงทำให้จัดเก็บได้ง่ายกว่า และสะดวกในการใช้มากกว่า มีเนื้อสัมผัสเนียนไม่แยกชั้น ละลายง่าย เหมาะกับเมนูที่ต้องการรสหวานกลมกล่อม และกลิ่นของมะพร้าว เช่น ลอดช่องน้ำกะทิ เมนูอาหารไทย ขนมไทยโบราณที่ต้องการกลิ่นของมะพร้าว ที่จะช่วยส่งเสริมให้เมนูนั้นๆ มีความหอมมะพร้าวมากขึ้น น้ำตาลกรูดผลึกใส น้ำตาลที่มีผลึกขาวใสหวานกลมกล่อมเฉพาะตัว ซึ่งผ่านกรรมวิธีการตกผลึกอย่างช้าๆ ทำให้ได้รสหวานกลมกล่อมที่เป็นเอกลักษณ์ เหมาะกับการทำน้ำซุป เราขอแนะนำ Mitr Phol ที่มีการแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์น้ำตาลทั้ง 6 ชนิดให้เหมาะสมกับทุกเมนูด้วยคอนเซปต์ The Art of Sugarology เพิ่มเสน่ห์ความอร่อยให้ทุกจาน ด้วยการใช้น้ำตาลให้ถูกชนิด ครบแล้วทั้ง 6 ชนิด Food Matter ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย